นะครับ อันนี้วิธี การทำไม้กวาดแข็งนะครับผมอ่าแบบบ้านๆนะครับ คือตามชนบทนะครับ ไม่ต้องหาไม้อะไรมากครับ นี่เป็นไม้ข้าวหลามก็ได้ครับ ไม้สังก็ได้ หรือว่า อ่าไม้ไผ่ไล่ก็ได้นะครับผม อันนี้มันเป็นไม้ไม้ไม้จริงๆครับ ไม้สัก ไม้สักเนี่ยจะดีหน่อยครับ นี่ต้องเจาะรูอย่างนี้นะครับผม วัดแล้วก็ต้องเจาะรูอย่างนี้นะครับ เจาะรูเสร็จเราต้องทำที่นี่นะครับทำร่องที่นี่หน่อยหนึ่งนะครับผม เพื่อให้เชือกอยู่ในนี้นะครับผม เชือก นะครับ อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ทีนี้นี่ต้องเหลาดีๆหน่อยครับ ข้างๆนะ เดี๋ยวมันจะบักเชือกนะครับผม เชือกขาดเร็วนะครับ อันนี้ทำครั้งเดียวนะครับ ถ้าเราสานเป็นคนเดียวเนี่ย เราเอามาใช้ต่อหลายรอบได้นะครับ ครั้งเดียว นี่นะครับ อย่างนี้แล้วก็ตอกใส่เลยนะครับผม ทีนี้ ก็ตีเข้าไปครับ แบ่งให้เท่ากันนะครับผม วัดได้ครับผม โดยใช้อะไรก็ได้ครับ ผมใช้แบบธรรมชาติใช้มีดนะครับ เออ โอเคนะครับ นี่ก็ เจาะรูหน่อยนะครับผม ก็ต้องเอาตะปูมายึดนะครับ นี่ครับตะปูเล็กๆนะครับผม ตอกที่นี่หน่อยนึงครับ นี่ครับตะปูเล็กๆนะครับผม ตอกที่นี่หน่อยนึงครับ ยึดเพื่อความแข็งแรงนะครับผม สองตัวก็ได้ครับ ตัวเดียวก็ได้ครับ ก็ให้แน่นหน่อยก็ข้างละตัวครับผม นี่นะครับ นี่ครับ แน่นนะครับทีนี้ ครับผม ทีนี้ก็ อันนี้นะครับ อันเนี้ย ก้านเนี่ยผมใช้ไม้ข้าวหลามนะครับผมจากธรรมชาตินะครับนี่ครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ก้านมะพร้าวนะครับ มันเป็นก้านจากไม้ไผ่นะครับ ไผ่ตรงนะครับ ไผ่ไผ่ข้าวหลามนะครับ ที่เขาจักต่อกันนะครับ ตรงนี้ต้องอันนี้ก่อนครับ ต้องใช้เชือกนี้นะครับผม ผ่าครึ่งนะครับ ผ่าครึ่งนะครับ แล้วก็เวลา เราผ่าครึ่งก็วัดดูนะครับ อย่างนี้นะครับ ได้แล้วนะครับผม ทีนี้ก็มัดที่นี่นะครับใส่ใกล้ๆ มัดอย่างนี้นะครับ คือ เอานี่ใช้ต่อนะครับผม มัดเลยนะครับ บ่วนธรรมดาก็ได้ครับ เพื่อให้มันทนนะครับ นี่ถ้าเป็นนะครับเรา ทำใช้เองได้ครับประหยัดเงินตั้งเยอะนะครับผม ตรงนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะครับผม ทุกอย่างถ้าทำได้ก็ ก็ต้องพึ่งตัวเองนะครับผมทีนี้ก็แบ่งอันนี้มานะครับ แบ่งนี้มาให้เท่าๆกันนะครับสองกำมือ ไม่ต้องมากก็ได้ง่ายๆคือไม่ต้องมากแบบที่เขาทำนะครับ นี่ครับ ก็เอา นี่ครับรัดไว้ก่อนนะครับเผื่อการกัดตกนะครับ นี่ครับ ครับทีนี้ก็อย่างนี้นะครับ ใกล้ๆนะครับใกล้ๆครับ จะเอาเท่าไหร่อันเนี้ยเราอยู่ที่เราชอบนะครับผม เอา ตอนนี้ผมจะเอาสามเส้นนะครับ เหลาไปหน่อยหนึ่งนะครับเพื่อเผื่อเวลาเสียบจะได้ง่ายหน่อยครับ นี่ เหลานิดหนึ่งนะครับ ครับผมทีนี้ก็ เข้าเลยนะครับ นี่นะครับลงนี้นะครับ ก็ถ้าจะให้สวยก็อันนี้ก็เชื่ออย่างไม่ต้องให้ นี่ครับ จากให้มันตรงๆหน่อยครับ ครับผมแล้วก็แทงขึ้นที่นี่ครับ นี่ครับเสียบขึ้นนี่ครับ ข้างล่างสุดเลยครับครับผม เสียบขึ้นนี่นะครับแล้วก็ ดึงนะครับ ดึงเลยครับผม นี่ครับ ก็เอาอันนี้ต่อไปนะครับ สามเส้นเท่ากันครับเพื่อมันอาจจะได้ ความสมดุลจะได้เท่ากันครับเวลากวาดนะครับ ทีนี้เวลาเสียบมันจะเสียบยากหน่อยนะครับเสียบที่นี่นะครับนี่เสียบขึ้นนี่ครับ เสียบลงไม่ได้นะครับถ้าเสียบลงก็ไม่สวยนะครับ ลายออกมาจะไม่สวยนะครับ นี่นะครับ ดึงเอาไว้หน่อยหนึ่งครับเดี๋ยวค่อยดึงให้มันเข้มนะครับ สามเส้นเท่าเท่าเดิมนะครับ ก็ เสียบขึ้นไปครับเสียบขึ้นอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับแล้วก็ ปิ้นเชือกให้มันตรงนะครับผมเพื่อความ ให้มันสวยงามนะครับแล้วก็เสียบขึ้นที่นี่เหมือนเดิมนะครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ นี่นะครับผม พี่น้องข้างใดที่ ไม่มีเงินนะครับเพื่อไม่ให้หน้าบ้านรถก็ ต้องอย่างนี้นะครับผม ช่วย ช่วยประหยัด เพราะคนตั้งเยอะเลยครับผม เดือนหนึ่งก็ ต้องใช้ประมาณเดือนละอันนะครับไม้กวาดนะครับถ้ากวาดบ่อยนะครับ ถ้าที่นี่เสียบเสียบยากก็ดึงออกมาให้มันหย่อนหย่อนหน่อยนึงนะครับ เสียบขึ้นอย่างนี้ ให้เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็ลายออกมาอย่างนี้นะครับผม นี่ครับ นี่ นี่ ถ้าเชือกใหญ่หน่อยหนึ่งนี่จะสวยมากเลยครับผม ก็แบ่งให้เท่ากัน ขึ้นครับผม นี่ครับนี่นี่ต้องดึงออกมาหน่อยนึง เพื่อจะได้เสียบง่ายนะครับเดี๋ยวเสียบขึ้นปุ๊บ
ก็ดึงให้มันเข่งเลยนะครับ
ใกล้เสร็จแล้วนะครับผม ใกล้ นี่ นี่ตั้งแต่ด้านนี้เมื่อกี้เริ่มที่นี่นะครับ มาเรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆใกล้เสร็จแล้วนะครับ พี่น้องทางใดอยากประหยัดก็ต้องทำแบบนี้นะครับผม นี่ทำใช้เองนะครับ หมดแล้วครับต้องต่อนะครับทีนี้ เชือก สิ้นสุดแล้ว ถ้าไม่อย่างนี้อย่างนี้ไม่ใช้ปากนี่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ครึ่งนะครับ เดี๋ยวมันก็เบี้ยวไป ใช้ปากดีกว่าง่ายดี ต้องแหลมครับ คือเราไม่ได้ใช้อะไรมาช่วยครับ ที่จริงหาตัวช่วยมาช่วยได้นะ นี่เอาแบบธรรมชาติเลยครับ ขึ้นไปนะครับ ต่อก็วิธีต่อก็คือหลบนะครับหลบให้มัน อืม ไม่พอ เสียบอีกนิดนึงนะครับไม่พอนะครับ เสียบเข้าไปนี้ อืม ที่นี่นี่ยากหน่อยครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว สามเส้นเท่าเดิม เพื่อความสวยงาม เชือกแบบนี้มีหลายสีนะครับ สีขาวสีแดงสีเหลือง สีเขียวก็มีหมดนะครับมีทุกสี นี่คือเราไม่ต้องซื้อนะครับ อันนี้แกะมาจาก กล่องกระดาษ เอ สี่ ครับของฟรีครับ ทุกอย่างฟรี ปุ๋ยแน่เลยนี่ แน่เลย ใกล้ใกล้แล้วครับ เหลืออีกหน่อยนึงครับ เริ่มยากแล้วครับ เริ่มยากแล้วครับ อุ้ย สุดท้ายเลยนะครับ หลายๆเส้น อีกให้มันมิดเลยครับ ท้ายสุดท้าย สุดท้ายที่นี่ครับ ต้องใช้นี่ช่วยนะครับ ต้องมีวิธี ต้องดึงเส้นให้เข่ง กดทางนี้ครับผมดึงมาโอเคเรียบร้อย นี่สุดท้ายนะครับติดแล้ว นี่เสร็จแล้วครับผม นี่ก็เก็บเชือกครับผม เชือก เก็บเพื่อความสวยนะครับ เก็บยากจัง ต้องเก็บเชือกให้ ใจเย็นครับ เก็บเพื่อให้มันสวยนะครับ นี่ครับ นี่ ทีนี้เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับผม นี่แต่ยังต้องใช้ใช้ อย่างในรัดเอาครับผมเพื่อความทนนะครับประหยัดดีครับ นี่ครับตีตีให้มันเข้ากันครับ ครับผมตีให้มันเข้ากันนะครับที่นี่ ไหนที่ไปก็ดึงกลับมาได้ครับ นี่ ตีให้มันเข้ากันครับ เราไม่ต้องตัดนะครับ ที่นี่นี่เราแต่งได้ครับ ทุกคนที่นี่นะครับปลายนี่ครับ ลงไปครับ นี่ครับมันก็จะเท่ากันเลยครับผม นี่สวยครับ เริ่มสวยแล้วครับผม ผมตัดเสร็จแล้ว นะครับ ทีนี้ เรามาทำที่นี่กันนะครับ ที่โคนนะครับผม ที่โคนนี่เราก็ทำอย่างนี้นะครับ จับให้มันเท่ากันนะครับผม ก่อนนี้ก็เคลียร์ เคลียร์แบ่งให้มันเท่ากันให้มันสมดุลกันครับ ครับผมทีนี้จับอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอา เอาอย่างในครับ พับอย่างนี้นะครับ พับอย่างนี้นะครับผม นะครับ ถ้าเอาอย่างอื่นทำเนี่ยไม่ค่อยสวยนะครับผมทุกคน ต้องเอาอันนี้ทำนะครับอย่างในนะครับ ที่นี่นะครับ ถึง ถ้าอย่างในเนี่ยมันทำให้ยืดหยุ่นทน นะครับผม เสร็จแล้ว